อุ้ยเหี้ยซอมบี้สัตว์ อันนี้เอ่อ ตื่นมาแต่เช้าเพื่อไปล่าสัตว์ผมชีวิตประจำวันนั่นคือผมนั่นคือการล่าสัตว์ เห็นไหมดูสิผมมีเงินอยู่หกสิบสี่ หกสิบสี่รวมกันอาจจะเป็นหนึ่งร้อยล้าน <laughs> ฮ่า อันนี้คือปืนที่ผมจะไปเอาไปล่าสัตว์นะครับผม เอ เค สิบเจ็ด เป็นปืนลูกรักของผม ได้เวลา ออกไปล่าสัตว์ ซอมบี้เหรอ ออกไปล่าสัตว์ก่อนดีกว่าช่วงนี้ฉันหิวเนื้อ <laughs> โอ้เจอหมาว่ะ ฉันช่วย แต่ฉันไม่ได้ช่วยมานานนะทีละจะมาฆ่ามึงนี่แหละ <laughs> อ้าว เยี่ย เออ เออได้เวลากลับบ้านก่อนดีกว่าล่าสัตว์เสร็จแล้วล่าจนพอใจแน่ ไว้ ว่าแต่ แม่งโคตรสว่างชิบหายโคตรร้อนเลย หึ เสียงแค่เติมกระสุนอะ เดี๋ยวเสียงแค่เติมกระสุน เสียงแค่เติมกระสุน ประตูบ้านเปิดเองได้ไง โอเคปืนยังครบ ไอ้เฮียเงินกูหายไปไหนไอ้สัตว์โอ้ไอ้เป็นทองเงินกูหายไปไหน กูมีคนมาแดกคงมาเงินกูแน่เลยได้ได้ได้เวลาเต็มพร้อมแล้วไอ้เหี้ย ชุดเกาะมาเลย ปืน ปืนเล็กปืนพบมาสุก้า อาร์ บี จี เอ เค สี่ เจ็ด เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ไม่ได้โดน ที เอ็น ที ระเบิดคลื่นเสียง บี แอล ได้เวลา อุ๊ยเชี่ยระเบิดเชียกูไม่เอาเดี๋ยวค่อยใช้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยใช้เดี๋ยวค่อยใช้ ได้เวลาเอาไปล่าแล้วใครแม่งมาทำบ้านกูเฮียแม่ง เดี๋ยวมึงตายภายในส้นตีนวันนี้แหละ บ้านใครวะที่บ้านโคตรล้างอ่ะบ้านใครเนี่ย มีหีบด้วย โอ้ยเหี้ยเงินกูเฮียแม่ง โอ้โหแม่งเอาเงินกูมาทำเป็นของปล้นเลยก็ไอ้ที่ เอ้ยไอ้เหี้ยเกือบตาย โอ้โหมัน
ทำอะไรบ้านฉัน
ฮะ
แกทำอะไรบ้านฉัน
ก็มึงเปิดประตูบ้านกูหาพ่อมึงไงไอ้สัตว์
รู้แต่มึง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 เป็นของที่ก็ขโมยไงเราเออ อยู่ไหน ไหน
เดี๋ยวว่าเฮียมันอะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทำไมมึงกูต้อง แอบก่อนเฮียแอบบ้านอันนี้แม่งเลย เว้ยเฮียใครมา ใครมาใครมาปล่อยระเบิดเนี่ย ลงลงลงน้ำก่อนลงน้ำก่อน ว้ายโอ้โห เกือบตายสัตว์
ว้าว
อุ้ยไอ้ใครปาวะไอ้สัตว์เกือบตา ไปอยู่นู้น
เดี๋ยวไปไหน เฮ้ย
ฮ่าเจ้าคนนี้อุ๊ยอาจจะเป็นหัวอันนี้คือรุ่นน้องที่เพิ่งถูกจ้างมาแน่นอนเลยหัวหน้าอาจจะมาภายอีกไม่ช้าก็เป็นได้นะเตรียมพร้อมก่อนเลย เอาไปจริงคุณนี่แม่งโคตรจะโหดเลยว่ะ แอปเปิลทองโคตรใหญ่เลย เมื่อกี้แอปเปิลทองใครวะหรือว่ามันฝรั่งเนี่ย
นี่แก
เจอซอมบี้ว่ะ
มันอาจทำพี่ฉันหรือมันอาจทำเพื่อนฉัน
แล้วมาทำไมวะ
แกจะต้องตายแกเป็นมึง
โอ้ หาย ผมจะไปดูตอนที่ตอนที่อ้าวหาย <laughs> อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ว้า แฮ่ ว้า
เออ
ระเบิดเวลา
โอ้ย แกทำพี่ชายฉันฉันต้องแกทำน้องฉันฉันไม่ไหวแล้วจะแก้แค้น
เย้ยเกมค้างอีสันตีน
คือด้วย
นี่ไหนวะ
กลับบ้านก่อน
เฮ้ย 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 เฮ้ย
กูติดบักกูติดบักกูติดบักช่วยด้วย
อุ้ยฝนตก
ตายยังไงตา
ต่อไปมีโจรหลายคนแน่นอนช่วงนี้ อะไร
ช่วยด้วย
เสียง อะไร อะไรเนี่ย ฉันต้องปาระเบิดตรงนี้สินะ แมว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  เอานิวเคลียร์กูหายไปไหนนึงอะ
มันบ้า
อ่า อ่า
อุ๊ย
เขียนมาทางหัว ว้ายมันจะหัวเราะ เหี้ย เอ้ย
มามากูบ้านกูบ้านกูบ้านกูอยู่นี่บ้านกูอยู่นี่ ว้า creeper ไอ้เหี้ย
สักวันหนึ่งมันจะเจอกูเอาคืนแน่ ยิง ยิงดิ
กลับเข้าบ้านมา ไอ้หน้า แม่งใส่เขาซะยับ
มาซูก้ากูไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย อาร์ พี จี กูหาย ไอ้เหี้ยแคร์กูหายอ๋อนี่เจอแล้ว อุ๊ย ไอ้ซอมบี้นาย เฮ้ยมาอ๋อนี่ไง ไอ้ซอมบี้มันตีกู เป็นใครสัตว์ <laughs> กูตายอีกแล้วมันดักซอมบี้ยิงกูขนาดนี้กูต้องรีบเก็บอะไร
sniper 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 เกิดขึ้นเกิดขึ้น
แอบเข้าบ้านก่อน
อะไร creeper อะไรฮะ
โอ้โหชุดเกราะกูจะเกือบพังไอ้เหี้ยแม่ง เดี๋ยวมึงเจอของดีแน่ไอ้โจรไร้หีเอ้ยไม่ใช่ดิไอ้ไอ้ไอ้โจรไร้ของกิน มองหาพ่อไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้สไปเดอร์แมน ว้ายเหี้ยแมงมุมไอ้สัตว์ แกไม่รู้สินะว่าฉันเป็นใครอ่ะโอ้ยไอ้พวกนี้นี่ ว้ายติดไอ้ใบไม้ว้ายว้าย
ว้า มือมองไม่เห็นเลย อ้าเกมค้างก็ อ่าบ้านพังเลยเหี้ยแม่งแม่งคนงู
เกะกายไอ้ไอ้ skeleton ปัญญาอ่อนมึงขวางการยิงมาซูก้ากูหาพ่อ
ลงเหี้ยอะไร
เฮ้ย
ว้าว
โอ้ยน้อยพวกหมอนเนี่ยอีเวเน่ ว้าย
อะไรกัน เดี๋ยวขอนี่ก่อนกลับบ้านก่อนดิเหี้ยไม่ไหวละ
เดี๋ยวกูกลับบ้านก่อน ตั้งหลักก่อนนี้อ่ะ
อะไรมึงยิงบ้านกูไอ้เหี้ย ว้ายมาลูก้าด้วยไอ้เหี้ย
เกมค้างอีกแล้ว ฉันแพ้มาหลายรอบแล้วมากกว่าพังกันเนี่ย
ว้าย
<laughs> นายมัวแต่ไอ้นี่น้อง จบ